สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันในรอบวันนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มากันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของเอมิลิโอ อัลบาเรสนะฮะ ซึ่งเป็นอดีตโค้ชผู้รักษาประตูของทางแมนยูนะครับแล้วก็เพิ่งแยกทาง กับทางแมนยูไปหมาดๆนะครับในยุคของทางโซชานะครับ ก็เรียกได้ว่าอัลบาเรสเนี่ยเป็นโค้ชคู่ใจของเดเคอาเลยก็ว่าได้นะครับ เคยร่วมงานกับเดเคอามาแล้วตอนที่ทั้งคู่อยู่กับสโมสรแอตมาดริดนะครับแล้วก็ มาร่วมงานกันตอนที่ทั้งคู่อยู่กับแมนยูด้วยนะครับนะอัลบาเรสเนี่ยมาอยู่กับแมนยูในยุคของมูรินโญ่นะนะครับแล้วก็ อยู่ในยุคของโซชาด้วยแต่ว่าก็มีการแยกทางกันไปนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับ ตัวเขาเองด้วยนะครับแต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะอำลาทีมนะครับเพราะว่าไม่อยากเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้กับเดวิด เดเคอาอีกต่อไปแล้วนะครับเหตุผลสำคัญก็คือนะครับเหมือนกับ เขาไม่ได้รับในเรื่องของความซื่อสัตย์จากเดวิด เดเคอานะฮะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันนะครับทีเนี้ยมันต้องพูดคุยกันมันต้องแบบรู้ใจกันสิแต่ทีนี้เหมือนกับ เดเคอาเนี่ยมีความลับนะครับแล้วก็แอบไปต่อสัญญาไปคุยสัญญาแบบลับๆกับทางสโมสรนะครับทำให้สิ่งนั้นน่ะอัลบาเรสไม่ค่อยพอใจนะครับคือเหมือนกับว่าอัลบาเรสพยายามหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณจะมีเรื่องของคนรู้ใจหรือว่าเราอยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้คุณต้องแบบไว้ใจกันสิถ้าเกิดไม่ไว้ใจกันเนี่ยคุณจะร่วมงานกันได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่อัลบาเรสพยายามหมายถึงนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับอัลบาเรสก็น้อยใจแหละพอเหมือนกับเดเคอาไม่ได้บอกทุกเรื่องในเรื่องของสัญญาการตัดสินใจต่างๆก็เลยเลือกย้ายกันออกมานะครับเลือกแยกทางกันออกมาซึ่งก็ถือว่ามันตรงกันข้ามกับกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาก่อนหน้านั้นนะครับกระแสข่าวก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่า เหตุผลที่อัลบาเรสแยกทางกับแมนยูเนี่ยเป็นเพราะว่าแมนยูเนี่ยไม่สามารถทนเกี่ยวกับ เรื่องของนอกสนามของอัลบาเรสได้นะครับที่มีในเรื่องของระเบียบวินัยที่ไม่ค่อยโอเคนะครับมีเรื่องของการไปดื่มเหล้าเมาแล้วก็มาคุมซ้อมไม่ทันบ้างนู่นนี่นั่นนะครับบางกระแสเขาบอกว่าที่แมนยูแยกทางกับอัลบาเรสเนี่ยเป็นเพราะว่า แมนยูไปหาผู้รักษาประตูโค้ชผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาที่ดีกว่าอัลบาเรสได้นะครับแต่ทีนี้ในมุมมองของทางอัลบาเรสเนี่ยเขามองว่า แมนยูยื่นสัญญาให้แล้วนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนเลือกย้ายออกมาเองเลือกเดินจากมาเองนะครับเพราะว่าเดเคอาล้วนๆนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยไว้ใจกันนะครับนะอยู่ร่วมงานกันไม่ได้แล้วนะครับเมื่อไม่ไว้ใจกันก็อยู่ร่วมงานกันไม่ได้ สรุปก็ประมาณนี้แหละนะฮะโอเคนี่คือเรื่องราวของอเมริโอ อัลบาเรสนะครับที่ ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนที่เขาแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสรุปแล้วก็เป็นเพราะเดวิดเดกานะครับที่ทำให้อัลบาเรสเนี่ยแยกทางกันมานะครับก็เกิดขึ้นได้ครับในเรื่องของการทำงานนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ต้องมีเรื่องของไม่ลงรอยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับมีการเคาะกันออกมาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail เนี่ยมีการเคาะกันออกมานะฮะเขาบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมโละนักเตะ ออกราวๆหกรายด้วยกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เหตุผลสำคัญนะครับ ที่ผ่านมาเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยเพิ่งออกมาแจ้งเตือนแฟนบอลทุกคนนะครับ นะแฟนบอลแฟนผีทุกคนแหละว่าสถานการณ์ช่วงเนี้ยโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงินการเสริมทัพเป็นพิเศษในช่วงซัมเมอร์นะครับมันก็เป็นการบอกไกลๆไหมครับว่า ในช่วงซัมเมอร์อาจจะไม่ได้แบบมีการทุ่มหนักเหมือนซัมเมอร์ก่อนๆแล้วนะครับหรืออาจจะมีงบประมาณที่ไม่มากพอในการเสริมทัพนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะไปซื้อเนี่ยถ้าคุณอยากได้ตัวท็อปๆคุณก็ต้องปล่อยนักเตะในทีมออกไปเสียก่อนนะครับ นักเตะรายดังกล่าวที่ Daily Mail เคาะกันออกมาเนี่ยมีใครบ้างนะครับคือ การปล่อยนักเตะเหล่านี้อาจจะไปสานต่อดีลจาดอนซานโชได้เลยนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักว่ากันก็ประมาณนี้ครับตามรายงานของ Daily Mail ซึ่งรายงานเนี่ยออกมาบอกว่ามีซานเชสนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ที่ต้องมีการตัดในเรื่องของค่าเหนื่อยระดับสูงนะครับคริส สมอลลิงนะครับอย่างนี้ฮะที่มีความต้องการที่จะอยากไปโรม่าแบบถาวรด้วย มาร์กอสโรโฮก็ไม่น่าจะรอดนะครับ รวมทั้งในส่วนของทางฟิลโจนด้วยนะครับเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็ดิโอโก้ดาโลก็อยู่ในข่ายที่แมนยูเตรียมที่จะ รับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นกันเข้ามาด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่แมนยูเนี่ยเตรียมที่จะโลกันนะครับเพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบทุนที่มีอยู่ในการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับตามรายงานของ Daily Mail นะโดยมีหัวหน้ากระบวนการก็คือเอ็ด วูดเวิร์ดนะครับที่มีการแจ้งเตือนแล้วมีการให้ทีมงานเนี่ยเตรียมทำเรื่องดีลเหล่านี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับหรือว่าปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากทีมนะครับเป็นการโละยกใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อมโยงไปที่ซานเชสโดยตรงครับ มีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้าง ตามรายงานที่ออกมาครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการขอราคาค่าตัวสำหรับซานเชสจากอินเตอร์มิลานอยู่ที่ราวๆยี่สิบล้านยูโรได้ ตามรายงานจาก เอฟ ซี Inter News นะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยมันก็มีอีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยรู้สึกว่าข้อตกลงนั้นน่ะมันมากเกินไป อินเตอร์มิลานก็ มองว่าราคาจริงๆของทางซานเชสเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบจนถึงสิบสอง ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ ซึ่งผู้เล่นเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาอยู่กับทางอินเตอร์มิลานแบบถาวรด้วยนั่นคือความต้องการนะครับ แต่มันก็มีอีกอีก option หนึ่งก็คือว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยอาจจะขยายสัญญายืมตัวซานเชสอีกสักหนึ่งฤดูกาลก็ได้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่คือแมนยูบอกว่า ก็อยากปล่อยแบบถาวรไปเลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ขอในราคาขนาดนี้ยี่สิบล้านยูโรอ่ะอย่างน้อยอ่ะได้ไหมนะครับก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องของซานเชสว่า จะได้ย้ายไหมนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับเอามาฝากกันด้วยในเรื่องของออปชั่นถ้าเกิดแมนยูไม่ได้จาดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายใดอื่นๆไหมที่แมนยูให้ความสนใจนะครับตามรายงานที่ออกมาครับ ล่าสุดนะจาก Daily Express นะฮะแล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษครับเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการระบุว่าเฟอร์รานตอเรสนะฮะ แนวรุก ของทางบาเลนเซียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดแมนยูพลาดการได้ตัวจาดอนซานโชนะครับ ซึ่ง แมนยูก็ต้องไปแข่งกับอีกหลายทีมในอังกฤษเหมือนกันนะครับที่ให้ความสนใจนะอย่างเช่นลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวมาด้วยนะครับแต่ทีนี้ เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นบอกว่า เขาคิดว่าเฟอร์รานตอเรสเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวเลือกของทางแมนยูนะแต่เป้าหมาย ในส่วนของแรบบี้มาทันโดนะฮะของทางชาลเก้ติอาโกอามันดานะครับหรือว่ารายอื่นๆที่มีข่าวอย่างหนักอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าสองคนเนี้ย มาทันโดอามันดาอย่างเงี้ย คือเขามั่นใจว่าอาจจะเป็นตัวเลือกสำรองถ้าเกิดไม่ได้ดิวจาดอนซานโชจริงนะครับแต่ในรายของเฟอร์รานตอเรสเนี่ยยังไม่มั่นใจจริงๆนะครับก็ติดตามมาดูนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่คือก็ขอให้พลาดการได้ตัวของจาดอนซานโชเสียก่อนนะครับคอยมาว่ากันในเรื่องของดิวตัวเลือกสำรองนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเบรนดอนวิลเลียมนะครับมีประเด็นออกมาจากเทเลกราฟนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นข่าวดีแล้วกัน ข่าวล่าสุดครับมีรายงานกันออกมานะครับว่า เบรนดอนวิลเลียมเนี่ยมีแนวโน้มว่าน่าจะพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่งการ ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วเบรนดอนวิลเลียมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับจากเกมที่ผ่านมาเพราะว่าก็เป็นแผลแตกที่ได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในรายของลุคชอเนี่ยอาจจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่บริเวณข้อเท้า นะครับทำให้อาจจะต้องพักหน่อยนะครับอีกสักเกมหนึ่งนะฮะ หรือว่าเกมนัดหน้าเนี่ยอาจจะพร้อมแหละเกมหลังจากคริสตัลพาเลซนะแต่ว่าในรายของเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยน่าจะพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟครับสื่อใหญ่ของอังกฤษนะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราว ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอามาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ